สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับชาวราศีมีนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็มาดูกันนะว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โอ้ไพ่ใบแรก <laughs> Six of Swords นะหกดาบเปิดมาก็ได้หกดาบเลยนะคะ ก็ ก็ดีนะ จริงๆแล้วเนี่ย คือมัน มันแปลว่าอะไร แปลว่าชาวราศีมีนเนี่ย ที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะ จริงๆอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ <laughs> ไม่จำเป็นต้องมีเสมอไปเนาะ เอาเป็นว่า คือมันเหมือนกับว่าการได้ไพ่หกดาบเนี่ย มัน มันแสดงว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึก เอ่อ ไม่มีความสุขอะกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลง ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงมันนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะหมายถึง อ่า อย่างที่บอกนะคะว่าคำว่าไม่มีความสุขเนี่ยมันอาจจะตีความได้หลายๆอย่างนึงคืออาจจะเป็นเรื่องของความกลุ้มใจ ความกังวลใจ หรือแม้กระทั่งความอึดอัดใจนะคะ เอาเป็นว่าไม่มีความสุข ไม่มีความสุขก็คือไม่มีความสุขนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องตีความเยอะนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าประเด็นมันคือว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้นะว่าคุณควรจะทำยังไงกับชีวิตของตัวเองนะ นะ ไม่มีความสุขก็ขึ้นมาอีกใบนะคะ เพราะฉะนั้นคือ เอาเป็นว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเองนี่แหละที่จะต้องเป็นคนทำ ทำด้วยตัวของคุณเอง โอ้โห ไพ่ โอ้มาจากโอเค นะ อ่ะ คือ <laughs> เอ่อ อ่ะ เอาให้ เอาให้สุด โอเค คือจริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า โอ้โห ชัดเลย ชาวราศีมีนคะ คือมันหนักมันเหนื่อยมันขนาดนั้นเลยใช่ไหมนะก็นะ คือมีแต่ไพ่ที่ไม่มีความสุขเลยอ่ะ คุณมีไพ่ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ ฉันไม่โอเค ฉันอยากจะไป อยากจะไป อยากจะไป อยากจะไปไหนไม่รู้ แต่ว่าคิดอยู่แล้วว่าฉันต้องไป สักวันหนึ่งฉันจะไปจากที่นี่ อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค นั่นอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจของคุณนะ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีมีนอาจจะให้ความรู้สึกกับว่า คือความสัมพันธ์มันต้องมีปัญหาหนักหน่วงหนักเลยนะเนี่ย หนัก หนักมากนะคะ หนักถึงขนาดแบบว่า เอ่อ สำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง เรื่องของชีวิตเนี่ย ชีวิตคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะเลิก เลิกกันเลยนะคะ คือตีตัวออกห่าง เอ่อ อันดับหนึ่งก็อาจจะตีตัวออกห่าง อาจจะไม่พูดไม่คุย ไม่สนใจ ไม่อะไรเลยสักสิ สักอย่างอะ บางคนอาจจะแบบ plan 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 planning เพราะฉะนั้นให้ความรู้สึกว่าชาวราศีมีนเนี่ยวางแผน วางแผนมานานนะวางแผนมานานแล้วว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน ฉันอยากจะไปจากที่นี่ ฉันไม่อยากอยู่อย่างนี้นะคะ ฉันอยากจะแบบ อยากจะหลุดพ้นนะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่คุณคิดอย่างนี้มานาน คุณรู้สึกเหมือนกับว่าณจุดๆนี้ไม่ใช่ที่ของคุณอีกต่อไปนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ คุณได้ The Justice เข้ามาตรงนี้แปลว่าอะไร แปลว่า นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณ แล้วคุณเองก็จะต้องตัดสินใจ และดูเหมือนว่าคุณจะตัดสินใจเลือกที่จะ move on มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ถ้ามีปัญหากันเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะแบบจะไม่กลับมาแล้วอะนะ คือจริงๆแล้วอาจจะหมายถึงชาวราศีมีนเองนี่แหละนะคะ ที่ตัดสินใจที่จะ move on อะ อืม อาจจะไม่อยากจะรออีกต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับถ้าเกิดในช่วงที่แบบความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนไง คือยังไม่ชัดเจนตรงที่ว่าจะเอายังไง คือมันมีปัญหาแล้วแหละ ขึ้นมาหกดาบก็ได้ว่ามีปัญหาแล้วนะคะ คือไม่อยากวุ่นวายแล้ว ไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วนะคะ เออ ไม่อยากจะรออีกต่อไปแล้ว เออ แล้วก็รู้สึกไม่แฮปปี้อย่างสุดๆแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะอย่างที่บอกนะคะว่า move on คือแล้ว move on ไปไหนนี่ move on นี่ในที่นี้นี่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ คือมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ อืม มันมีสามถ้วยเข้ามา สามถ้วยสามไม้เท้า โอเค อันนึงนะ มันตีความได้ว่าอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในที่นี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันเหมือนกับ หนึ่งคือ ความไม่พอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ คือหมายความว่าไง หมายความว่าต่อให้ไม่มีคนอื่นนะ ชาวราศีมีนก็ไม่ได้มีความสุข กับชีวิตที่เป็นอยู่อยู่แล้ว เอางี้เดียวกันนะ เพียงแต่ว่าพอมีคนใหม่เข้ามาเนี่ยนะ เป็นคนใหม่เข้ามาที่อาจจะมาเป็นตัวกระตุ้น ให้คุณเหมือนกับเป็นตัวเร่ง ให้คุณตัดสินใจได้เร็วขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับว่าอะไร แปลว่าอะไร แปลว่าคุณอาจจะทนอยู่อย่างนี้มานานแล้วก็ได้ ทนอะไม่ใช่แค่ปีสองปีอาจจะมากกว่านั้น อาจจะนานกว่านั้น โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่แต่งงานแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าตัวเองติดอยู่กับชีวิต คู่ชีวิตครอบครัวที่อยู่ไปไม่มีความสุข คุณไม่เคยมีความสุขเลย อืม ไม่มีความสุขกับชีวิต แล้ว แล้วมันเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย คือคุณไม่พอใจไม่มีความสุข แต่คุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนึกออกไหม คุณก็ยังอยู่กับครอบครัวคุณอะ อยู่ไปแบบไม่พอใจนี่แหละ อยู่ไปวันๆ หายใจไปวันๆ เขาเรียกไงเออ อย่างนั้นน่ะ นั่งหายใจทิ้งไปวันๆน่ะ จนกระทั่งแบบ นะ มาเจอใครบางคนนะ ซึ่งจริงๆคนบางคนเนี่ย จริงๆถามว่าไพ่บอกว่าจะเป็นชู้ไหม มันไม่ใช่เลยนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าใครบางคนที่เจอเนี่ย เขาไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไร เขาไม่ได้มา interfere อะไรกับครอบครัวคุณเลยนะ เออ แต่เป็นเพียงแต่ว่าเป็นคนที่คุณเจอเนี่ย สามถ้วย คนคุณน่ะไปเจอเขา คุณไปเจอเขา แล้วก็ เหมือนกับ มันมีความรู้สึกดีๆให้กัน เอาแค่นี้ดีกว่า มีความรู้สึกดีๆให้กัน เพียงแต่ว่า มัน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 เหมือนกับว่าคุณน่ะ โอเคนะมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหม กับแฟนก็ระหองระแหงกันพอมาเจออีกคนนึงอ่ะมันก็เหมือนกับว่าอีกคนนึงแบบเฮ้ยทำไมเขาแบบเขาคุยกับเราได้เขาเข้ากับเราได้ มันเป็นความรู้สึกของคุณนะเออคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเออคนเนี้ยคุยกันถูกคอนู่นนี่นั่นแต่มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง นึกออกไหมกับคนนี้เนี่ย คืออาจจะรู้สึกดีรู้สึกเออเหมือนกับ เหมือนกับว่าอยู่ๆได้มาเจอคนที่แบบไม่คิดว่าจะเจออืมคุณไม่คิดว่าจะเจอแล้วคุณก็แบบมันจะมีเซนส์ของความรู้สึกเหมือนกับว่าตามติดชีวิตคนคนนี้ งงไหมไม่งงใช่ไหมคะมันก็เหมือนว่าเอ้ยถ้าเราเจอคนที่ถูกใจแล้วเขาเป็นใครเราก็อยากจะรู้ใช่ป่ะไปตามดูว่าเอ้ยชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนแบบไหนชอบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งมันมันเหมือนกับเป็นงานอดิเรก <laughs> คือความไม่จริงจังบางครั้งมันอาจจะเป็นความรู้สึกแบบว่าเออเหมือนกับเหงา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 แล้วแบบเออเนี่ยเหมือนกับมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไงเออแล้วมันเป็นความแปลกใหม่แล้วเป็นอาจจะเป็นคนที่คุณแบบรู้สึกแบบไม่ไม่คุ้นเคยไม่เคยเจอมาก่อนคนแบบนี้แล้วคุณรู้สึกสนใจเอานี่ดีกว่าคุณรู้สึกสนใจเขาแล้วก็เออไปตามติดดูว่าชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะอ่าทีนี้พอรู้จักกันแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเออก็ดีนะก็เดินกับดูมันกับแบบ คุณมีความสุขอะคุณเหมือนกับว่าไปไปส่องไปส่องเอาไง <laughs> คือถ้าพูดตรงๆคือมันไปส่องดูเขาไปแอบดูเขาอะเออแล้วคุณก็รู้สึก happy นึกออกไหมรู้สึก happy มีความสุขแต่ว่าแต่คือมันไม่ได้มีอะไรไงนึกออกไหมคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปตามดูเขาแล้วก็มาหันกลับพอกลับมาหันมองกับชีวิตตัวเองเนี่ยความที่แบบมันเหมือนกับรู้สึกกระตุ้นอะเออรู้สึกกระตุ้นว่าเอ้ย มันเหมือนเปิดโลกอีกโลกนึงให้กับคุณได้รู้ไงคะว่าเอ้ยมันยังมีสิ่งใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆให้คุณได้เจอ มันเหมือนกับว่าโอกาสคุณเนี่ยเขาเรียกอะไรคุณยังมีโอกาสที่จะเจอคนอีกตั้งเยอะแยะทำไมฉันจะต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้นึกออกไหมคะเออมันได้ความรู้สึกเงี้ยในไพ่มันก็จะบ่งบอกประมาณนั้นนะคะเหมือนกับว่าการที่คุณอยากจะไปอยากจะไปอยากจะ move on ไม่อยากอยู่อย่างนี้นั่นแปลว่าอะไรเนี่ยเนี่ยคือความหมายคือมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันยังมีโอกาส คือชีวิตเรามันมีโอกาสเสมอนะขึ้นอยู่กับคุณจะไขว่คว้าหรือไม่ไขว่คว้าการที่คุณแขวนตัวเองอะอยู่กับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้ไม่ได้ happy อะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะว่าคุณเลือกที่จะอยู่แบบนี้ต่อไปหรือเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตคุณไปหาคนใหม่ๆเนาะมันก็อยู่กับการตัดสินใจของคุณนะเออคุณได้ justice คุณอยากจะอยู่หรือคุณอยากจะไปก็ขึ้นอยู่กับคุณเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ที่บอกมาเนี่ยเป็นการบอกให้คุณได้รู้เพียงแค่ว่าคุณมีโอกาส คุณมีโอกาสคนเราทุกคนมีโอกาสที่จะตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองเสมอ นะคะแล้วไพ่ก็บอกด้วยนะว่าคุณมีโอกาส มีโอกาสได้เจอคนดีๆด้วยมีโอกาสได้เจอคนที่คุณรู้สึกเลยว่าเป็นคนที่รู้อะเนี่ย คนที่คุณอยู่ด้วยคุณรู้สึกถึงความเป็นตัวของตัวเองคุณรู้สึกเหมือนคุณไม่ต้องตอแหล นึกออกไหมคะ คือคุณต้องเข้าใจนะว่าชีวิตคนเราเนี่ยสวมหน้ากากเข้าหากันเสมอ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเล่นบทบาทเป็นอะไรในชีวิตคุณ เขาถึงบอกโลกคืออะไรชีวิตมันก็เหมือนกับ ละครอ่ะ เออ น้ำเน่า ชีวิตคนเราเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ คุณเจอคนนี้คุณก็ใส่หน้ากากอีกแบบนึง คุณเจออีกคนนึงคุณก็ใส่หน้ากากอีกแบบนึง มันจะมีสักกี่คนในชีวิตคุณ คุณลองคิดดูนะ จะมีสักกี่คนในชีวิตคุณที่คุณสามารถเป็นตัวตนของตัวเองได้จริงๆ โดยที่ต้องไม่ต้องแคร์อะไรเลยนะ แล้วคุณมีความสุขด้วย โดยที่ไม่ต้องเฟกอ่ะ การที่บอกว่าการที่คุณต้องทนนั่นแปลว่าอะไร แปลว่า แปลว่าคุณกำลังต้องเฟกตัวเองอยู่ คุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ คุณกำลังโกหกตัวเองอยู่ อยู่แล้วแบบก็อยู่อย่างเงี้ย บางครั้งนะคะ เมื่อใดก็ตาม เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ไปเจอคนที่ใช่จริงๆนะ คนที่คน คนคนนี้ไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไร ไม่ว่าคุณจะอารมณ์ไหนเนี่ย เขาจะสามารถทำให้คุณมีความสุขได้เสมอ แบบทำหน้าบูดหน้าบึ้งใส่อะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆไป วีนใส่เขาอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่โกรธคุณนะ เขาเข้าใจคุณนะ แล้วเขาสามารถทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นมาได้ด้วย เนี่ย คนที่คุณอยู่ด้วยได้คุณมีความสุข เป็นความสุขที่คุณรู้ รู้ได้ ด้วยจิตใต้สำนึกของตัวเองนะ มันไม่ใช่ความสุขแบบเฟกๆ คุณเข้าใจใช่ไหม เออ แบบใครใครที่ตอแหลใส่น่ะ เออ อย่างเงี้ย หรือใครที่แบบแกล้งทำอ่ะ เรารู้ใช่ไหมคะ แต่คนคนนี้ไม่ใช่ มันเหมือนกับว่าเขาทำขึ้นมาเนี่ย คือแบบทำด้วยใจจริงไง ทำด้วยความรู้สึกจริงๆจากตัวเขา แล้วมันส่งผลมาให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าทุกครั้งที่คุณเจอเนี่ย คุณมีความสุขที่อยู่กับคนคนนี้นะคะ อ่ะ ประมาณแล้วกัน แต่ แต่ถามว่าจะถึงขนาดไหน อันนี้ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ แต่เอาเป็นว่าคุณเองก็อาจจะยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่า คนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ อ่ะ คุณก็ยังลังเลใจนะ เจอแล้ว แต่ยังลังเล อ่ะ ยังลังเลใจ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจ <laughs> คือว่าคุณไม่อยาก จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิมๆอีกต่อไป นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่เขาก็จะชี้ ชี้ไปในทิศทางที่ว่า เหมือนกับเป็นทางเลือกให้กับคุณนะคะ เป็นทางเลือกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่เขาไม่ได้บอกนะ ว่าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรแบบไหนนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันดีคุณได้ไพ่ The World คุณได้ไพ่สิบถ้วย นะคะ นั่นแปลว่าอะไร ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกที่จะ move on move on แปลว่าอะไร แปลว่า แปลว่าคุณต้อง ต้อง ต้องแบบ อ่า มันมีได้สองกรณีนะคะ หนึ่งคือ หนึ่งคือเลือกที่จะแบบเปิดอกคุยกันกับแฟนคุณอะ คุยกันเลย ชอบอะไรไม่ชอบอะไร อยากให้ทำยังไง อยากจะใช้ชีวิตแบบไหน คุยกัน ถ้าสามารถที่จะตกลงกันได้ ก็จะ happy ending อ่ะ นี่คือทางที่หนึ่งนะคะ ทางที่สองก็คือว่า ไม่เอาละ ฉันคงไม่สามารถที่จะอยู่กับคนคนนี้ได้อีกต่อไป ไพ่ก็จะบอกว่ามีคนคนหนึ่งเขารออยู่เนี่ยมีคนคนหนึ่งเขารอคุณอยู่ เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุข ถ้าคุณเลือกที่จะไปนะคะถ้าคุณตัดสินเลือกที่จะไปคุณก็จะได้แต่งงานกับคนนี้และมีกว่าและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ละชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกันนะ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมไพ่มันขึ้นมาแบบนี้คุณต้องตัดสินใจเอง นะคะตัวคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าชีวิตคุณคุณต้องการยังไงคุณอยากจะไปในทิศทางไหน นะคะคือ มันเป็นไปได้ทั้งสองทางอย่างที่บอกนะคะบางครอบครัวเนี่ยบางคู่เนี่ยเขาตกลงกันได้ก็ happy นะถูกไหมบางครอบครัวคือมันไปไม่ได้แล้วไง เนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยคุณมีแต่ไพ่ด้วย <laughs> แบบว่า ฉันไม่อยากอยู่ฉันไม่อยากอยู่นะถ้าคุณไม่อยากอยู่จริงก็นี่แหละ ก็มีคนรอคุณอยู่อ่ะอ่าคุณอยากอยากจะไปก็ไปนะคะ อ่าเอางั้นดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นคือ ขึ้นอยู่กับเราเลยอ่ะ นะเพราะว่าแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านปัญหามันไม่เหมือนกันนะคะทีนี้ แล้วคนโสดอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคนโสดคนโสดเนี่ยนะคะมันให้ความรู้สึกว่าอ๋อไม่ฉันนี่แหละฉัน ฉันเจอคนที่ใช่สำหรับฉันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือคนโสดนี่จะดีนะถ้าไพ่ในลักษณะนี้คนโสดได้ดีเลยนะคะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณกำลังจะได้เจอจะได้มีความสุขนะจะได้เจอคนที่ใช่นะคะจะเจอคนที่แบบคุณไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะได้เจอคนแบบนี้อ่าประมาณนั้นหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่เคยคุณเคยคิดมาตั้งนานแล้วว่าอยากจะเจอก็ได้นะ อ่าเพราะฉะนั้นคือเอาเป็นว่านะคะสำหรับคนโสดค่อนข้างดีเลยนะคะคุณจะได้พบรักจริงๆด้วยนะคะนะ happy ending เลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ต้องไปหากันเอาเองนะว่าเป็นใครนะ <laughs> บอกไม่ได้เหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่าคือมันเป็นคนที่เอ่อคุณน่ะ บางทีอาจจะเป็นคนที่คุณเคยปฏิเสธเข้ามาก่อนแล้วก็ได้อ่าทำเป็นเล่นไปนะคะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าบางครั้งเนี่ยคนที่คอยมาเซ้าซี้คุณน่ะคนที่เคยมาแบบเกาะแกะเจาะแจ๊ะอะไรเงี้ยแต่คุณรำคาญไง เออ คุณเคยรำคาญเขามาก่อนแล้วตอนนี้รู้สึกเอ๊ะ something change นะหรือมันเขาเขาเปลี่ยนไปอะไรประมาณนั้นนะเขาเปลี่ยนไปแล้วทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะ อยู่ด้วยกันแล้วกลับมีความสุขมากขึ้นบางครั้งเนี่ยนะคะเขาเรียกอะไรบางคนเขาเรียกแย่ๆชอบแย่นะมันมันจะมีมันจะมีประเภทหนึ่งที่แปลว่าอะไรอะ คือเวลาที่ชอบคนไหนแล้วชอบกวนกวนโอ้ยเขาอะ <laughs> คุณเคยเจอไหม นะคือก็ไม่เข้าใจนะคือมันจะต้องแบบมันมันต้องหาเรื่องหาเรื่องให้เรารำคาญอะ อาจจะแบบอยู่ๆก็มานินทาเราหรือประเภทแบบ ว่าเราเสียหายหายอย่างเงี้ยเออคือมันต้องทำให้เราหงุดหงิดอะ ไม่รู้ไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรไม่เข้าใจมันคือจริงๆเขาชอบนะ <laughs> จริงๆเขาชอบนะเขาอาจจะหาเรื่องคุยกับเราก็ได้นะคะแล้วก็นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีใช้ ในการจีบจีบนะคะนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายนะคะก็เอาเป็นว่า ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยมีโอกาสนะแล้วลักษณะลักษณะคนจะเป็นประเภทไทยเนี่ยเป็นคนที่แบบคุณรำคาญเป็นคนที่แบบคุณไม่ได้อยากจะยุ่งด้วยไม่อยากจะคุยด้วยนะคนประเภทนี้แหละ อ่าแต่จริงๆเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเราตลอดนะไม่ว่าเราจะวีนแตกใส่เขาแค่ไหนนะคะแต่มันกลายเป็นความสุขสำหรับเขาอะเออก็แปลกดีคือมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันทำให้เรากับเขาได้อยู่ใกล้ชิดกันทำให้ได้คุยกันนั่นเองนะคะก็ นะ <laughs> แล้วแต่ชอบนะคะเอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในลักษณะที่ของคนที่จะเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีมีนนะแต่เอาเป็นว่าคือคุณเองก็เป็นคนที่รู้อยู่แล้วแหละนะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยบางครั้งเราก็เองก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะแอบแอบชอบเราเพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกรำคาญไงรู้สึกว่าอิตานี่มันจะเอายังไงเอาสักอย่างอ่ะคือความรำคาญที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับว่าคือเราก็ไม่รู้กันมันคิดยังไงใช่ป่ะเออมันทำทีเล่นทีจริงอ่ะมันทำทีเล่นทีจริงแล้วจะรู้ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาชัดเจนมากกว่านี้เนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่แบบหรือไม่ก็อาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่แบบว่าเปิดฉากก่อนเลยก็ได้เออเปิดฉากคุยกันแบบเอาไง คุณจะเอายังไง จะยังไงกับฉันเอาให้มันแน่ๆสักอย่างนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีการพูดจากันแบบตรงไปตรงมามันอาจจะส่งผลดีก็ได้นะเอออาจจะได้เป็นแฟนกันก็ได้นะคะก็จริงๆแล้วค่อนข้างดีนะสำหรับไพ่คนโสดถึงแม้ว่าอาจอันนี้เป็นแค่เคสตัวอย่างนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทุกคนนะแต่คือมันก็คงแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่หลากหลายที่ไม่เหมือนกันอ่ะแต่เป็นว่าคือ เนี่ยดีอ่ะเออดีดีงามนะสำหรับชาวราศีมีนที่โสดนะคะอ่ะทีนี้ก็มีอะไรอีกไหม เอ่อเอาเป็นว่าชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะคะ หลักๆใหญ่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่จะทำให้คุณมีความสุขคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเพราะจริงคือในไพ่นี้ไม่ได้บ่งบอกในเรื่องของอายุนะคะแต่มีอีกอันนึงที่จะต้องคิดก็คือเรื่องของเอ่อเพศเดียวกันอ่า ไพ่มันขึ้นมาก็ขอพูดถึงเพศเดียวกันสักนิดนึงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเพศเดียวกันเนี่ยอาจจะเป็นประเภทที่ว่าคุณมูฟไปด้วยกันอะเออคือเหมือนกับว่าอาจจะศึกษาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งมันเหมือนกับมีเรื่องที่ชอบและไม่ชอบซึ่งจริงๆแล้วไพ่นี่ก็ดีด้วยนะคะสำหรับคนที่รักเพศเดียวกันนะคะอะไรที่มันไม่แน่นอนเนี่ยมันก็จะแน่นอนมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าทั้งคู่ก็จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้รวมไปถึงคนที่รักเพศเดียวกันด้วยนะไพ่มันขึ้นมาก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะอ่ะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ